ไม่น่ากลัวค่ะ ถ้าอยากสวยก็ต้องอดทนนะคะ <laughs> จะเป็นอะไรที่เราแฮปปี้ไปอีกนานค่ะ เขาก็ทักว่าเออตอนแรกขาดูแบบบวมๆใหญ่ๆกว่านี้นะ ไปทำที่ไหนมาหนูก็แนะนำที่นี่เหมือนกันค่ะ แฮปปี้มากค่ะ ลดแค่น้ำหนักแต่ว่าไม่ลดตรงส่วนแขนขา ทางเน็ตอะค่ะเขาก็แนะนำที่นี่ว่าแบบขึ้นท็อปแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะสบายกระเป๋าค่ะ ดูจากรีวิวด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าทำที่นี่ผลกระทบไม่มีค่ะปลอดภัยค่ะ ดูแบบว่าหรูระดับแบบว่าเกินมาตรฐานเลยค่ะ รู้สึกดีใจมากค่ะ เราก็ไม่ได้โดนชมเรื่องอะไรแบบนี้มานานแล้วค่ะ ขาก็จะโล่งๆ เขาก็ทักว่าเออตอนแรกขาดูแบบบวมๆใหญ่ๆกว่านี้นะ ไปทำที่ไหนมาหนูก็แนะนำที่นี่เหมือนกันค่ะ แฮปปี้มากค่ะ ไม่ยากค่ะ ตอนแรกก็คิดว่ายาก เพราะหนูก็ไม่เคยทำเหมือนกัน พี่พนักงานเขาก็จะแนะนำให้ว่าต้องกินยาช่วงไหน แล้วก็นอนแบบไหนถึงจะกระทบน้อยมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่ามีความจำเป็นนะคะ เพราะว่าพวกนี้มันก็ต้องค่อนข้างต่อเนื่องอะค่ะ เวลารักษา เพราะว่าถ้ารักษาแบบว่าขาดขาดหายหายอย่างเงี้ย ผลลัพธ์มันก็จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็ หมอเขาดูแลดีมากค่ะ พี่พนักงานเขาก็ให้คำแนะนำตลอดค่ะ ไม่น่ากลัวค่ะ ถ้าอยากสวยก็ต้องอดทนนะคะ <laughs> จะเป็นอะไรที่เราแฮปปี้ไปอีกนานค่ะ